สิ่งที่ต้องจับตาสำคัญของวันช่วงหลังจากนี้เลยคือวันพรุ่งนี้นะฮะก็คือช่วงคุณเจโรมเอาไปพูดในงาน Jackson Hole นะครับแล้วก็หลายต่อหลายคนเนี่ยเชื่อซะเหลือเกินว่างานนี้สำคัญนะเพราะว่ามันมาล้อกับช่วงที่กรมแรงงานนะสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการประกาศ revise หรือการประกาศไอ้ปรับตัวเลขไอ้ non farm นะที่เราเข้าใจมาโดยตลอดเนี่ยมันเหมือนมันจะผิดนะต้องมีการ revise ใหม่แต่ว่า revise เยอะเกินคือคนเราคำนวณพลาดได้นะแต่ว่าคำนวณพลาดขนาดนี้มันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าก็ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วกันนะในช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองบ้านเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศออกมาจากกรมแรงงานนะว่าค่า non farm ที่พวกเราเข้าใจกันมาโดยตลอดมีการ revise ฮะแล้วก็ revise down ไปกว่าเนี่ยมาพาดหัวข่าวเนี่ย non farm payroll นะเมื่อ 5 ชั่วโมงที่แล้วเองนะเห็นไหมครับอัปเดตมากเลย Non Farm Payroll Growth Revise นะ down ประมาณ 818,000 นะเป็นตัวเลขที่ตกใจอยู่พอสมควรถ้าเราย้อนกลับไปนะก่อนหน้าที่จะ revise เนี่ยเราจะได้ยิน Fed นะ Federal Reserve หรือคุณเจโรมเนี่ยพูดมาโดยเสมอว่าเฮ้ยการจ้างงานแข็งแกร่งการจ้างงานแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าเราก็เห็นความย้อนแย้งนะจากการที่บริษัทต่างๆเนี่ย lay off คนงานเยอะแยะนะเราอ่านข่าวแต่ละข่าวละมีแต่ lay off นะไม่ได้มีขยายอะไรเลยนะครับแต่ว่า Nonfarm มันออกมาแบบจ้างงานแข็งแกร่งตลอดอะแล้วก็นำมาสู่นโยบายการคงดอกไม่ยอมลดดอกสักทีบอกเศรษฐกิจยังแข็งแกร่งเพราะว่าการจ้างงานยังดีแต่วันนี้ครับจู่ๆมันก็มีสัญญาณอะไรบางอย่างออกมาจากทางกรมแรงงานแล้วกันนะออกมา revise ตัวเลข non farm เนี่ยเราลดลงกว่า 818,000 อันนี้นอกเหนือจากข่าวนะข่าวจริงๆก็บอกแค่นี้แหละว่ามันตกลงเดี๋ยวผมพูดข่าวให้จบก่อนเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันว่ามันเป็นยังไงนะครับการที่ปรับลดลงมาขนาดนี้เนี่ย job growth เนี่ยก็ตกลงไปกว่า 30% แล้วกันงั้นหมายความว่าก่อนหน้านี้ที่คุณเจโรมเข้าใจมันคลาดเคลื่อนไปกว่า 30% เลยนะก็คือที่เขาบอกว่าแข็งแกร่งเนี่ยถ้าลดลงมา 30% ก็ไม่แน่ใจว่ายังจะแข็งแกร่งอยู่หรือเปล่านะครับแล้วช่วงนี้ขนาด revise บวกขึ้นไปแล้ว revise ผิดอยู่นะไอตัว unemployment rate ยังซัดไป 4.2 เลยนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยตัวเลขมันจะออกมาย่ำแย่แค่ไหนอันนี้น่าคิดอยู่เหมือนกันนำมาสู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วกันในข่าวนี้ไม่มีแต่ว่าผมก็ไปแอบส่องตามเว็บต่างๆตามสถานที่ต่างๆที่เขาพูดคุยกันนะก็เขาก็บอกว่าไหนบอกว่าตัวเลขพวกนี้มันแต่งไม่ได้ไงนะ <laughs> ทุกคนก็เริ่มตั้งคำถามก่อนหน้านี้นี่คือแต่งเอาใช่ไหมนะฮะก็มีการยกตัวอย่างแบบนี้นะฮะบอกว่าแต่งเอาแน่เลยนะครับเพราะว่าคนเรามันจะผิดพลาดมันจะไปผิดพลาดอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้นนะพอผิดพลาดเยอะขนาดนี้เนี่ยแล้ว revise ครั้งนี้เนี่ยมันถูกแล้วหรือยังหรือก็ยังผิดอยู่นะฮะหรือว่านี่มันคือการจงใจ แต่งตัวเลขเพื่อให้ดูเศรษฐกิจยังแข็งแกร่งนะเพื่อเพิ่มความชอบธรรมให้คงดอกไว้จะได้แก้เงินเฟ้อให้มันจบๆนะจริงๆเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้นะฮะอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่อินเทอร์เน็ตเขาพูดคุยกันนะแต่ว่าถ้าเรามองกันตามเนื้อผ้าเนี่ยอะมองกันตามหลักการก่อนแล้วกันกรมแรงงานเนี่ยมันแยกออกจาก Federal Reserve นะกรมแรงงานเนี่ยมีหน้าที่ทำตัวเลขการจ้างงานนะแล้วก็เป็นหน่วยงานของรัฐบาลนะอันนี้รัฐบาลมีสิทธิ์เข้าไปควบคุมกำกับดูแลได้เต็มที่แต่ว่า Federal Reserve เนี่ยนะธนาคารกลางเนี่ย เป็นหน่วยงานเอาตามหลักการก่อนแล้วกันนะตามหลักการก็คือมีอิสระในการบริหารจัดการมีการตัดสินใจของตัวเองนะไม่ใช่ว่าจะมีใครมาสั่งเขาได้ซึ่งในความเป็นจริงก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าก็แยกกัน2ส่วนถ้าเรายึดตามหลักนี้เนี่ยแสดงว่าอะไรแสดงว่า Federal Reserve ที่มีความอิสระในการบริหารจัดการเนี่ยก็มาอ้างอิงตัวเลขของกรมแรงงานที่อาจจะอยู่ในภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลอีกทีหนึ่งและตัวเลขที่อ้างอิงมาโดยตลอดเนี่ยมันผิดฮะมันผิดไปกว่าตั้ง 30% ไม่รู้สิมันจะนำพามาสู่การตัดสินใจก่อนหน้านี้ที่จะยอมรับว่ามันตัดสินใจโหดร้ายผิดเกินไปหรือเปล่านะทำหนักเกินไปกระทำชำเราหนักเกินไปไหมอะไรเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้ยินกระแสเรื่องของทำไมไม่ลดสักทีจะคาอะไรกันยาวๆใช่ไหมแล้วก็นำมาสู่วันนี้นะครับอ่ะอันนี้คือประเด็นหนึ่งนะถ้ามองกันตามเนื้อผ้าแต่ถ้าเรามองทุกอย่างเป็นองค์รวมว่าจริงๆแล้วเขาก็อาจจะเป็นหน่วยงานรัฐด้วยกันก็อาจจะรู้ๆกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เราเมาส์กันเล่นนะไม่มีในข่าวไม่มีในข่าวย้ำว่าไม่มีในข่าวเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวแล้วกันนะฮะก็ถ้าเรามองว่ามันก็เป็นกระบี่เดียวกันก็เป็นรัฐบาลเหมือนกันหรือว่าอาจจะมีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้เนี่ยการที่มาทำ revision หรือว่า revise ตกลงเยอะๆในช่วงก่อนหน้าที่มันมีกระแสจะแบบจะลดดอกอยู่แล้วเนี่ยมันคือสัญญาณไหมนะผมมองเป็นสัญญาณซะมากกว่านะฮะถ้าเรามองในมุมเทรดเดอร์เราก็อาจจะต้องมองว่าไอ้สัญญาณการที่ Nonfarm มันมาอยู่ดีมา revise ตั้ง 800,000 เนี่ยมันคือการบ่งบอกว่าชัวร์เลยนะเดือนหน้าลดดอกแน่แล้วเผลอๆจะลดดอกมากกว่าที่ทุกคนคิดหรือเปล่านะนี่คือการเพิ่มความชอบธรรมของการลดดอกมากกว่า1ครั้งของคุณเจโรมไหมนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าโอ้โห ผิดไป 30% อะนะฮะแล้วก็ไอ้ที่เราเคยเข้าใจว่ามันแข็งแกร่งอะมันก็ลดมา30มันก็อาจจะไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่แล้วนะฮะอ่ะมาดูผมคงไม่ได้ลงไปรายละเอียดมากมายนักนะเพราะว่าไม่ค่อยชอบพูดเรื่องเทคนิคเยอะนะครับเอาเป็นพูดแบบบ้านๆนี่แหละแต่ทีนี้อยากให้มาดู CME Group มากกว่า CME Group เนี่ยแน่นอนครับกราฟเดือน9เนี่ยคือเดือนหน้าเนี่ยวันที่18เดือน9ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราไปดูเดือน12เลยดีกว่านะฮะเดือน12เพราะว่า FOMC เนี่ยจะเหลืออีกประมาณถ้านับครั้งหน้าด้วยก็3ครั้งเดือน9เดือน11แล้วก็เดือน12นะผมข้ามไปที่เดือน12เลยแล้วกัน สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากที่กรมแรงงานเนี่ย revise ตัวเลขนี้ออกมาชัดเจนครับมันมีอีกแท่งหนึ่งงอกขึ้นมาคือแท่งทางซ้าย <laughs> ถ้าแท่งทางซ้ายมันจะเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันคือการบ่งบอกว่าตลาดเนี่ยหลังจากนี้คิดไปแล้วฮะว่า 3 ครั้งที่เหลือลดทุกครั้งครั้งละ 25 อันนี้บอกที่ตลาดคิดก่อนนะ แต่มันจะเป็นอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะฮะ การที่ CME Group เนี่ยมีแท่งสุดท้ายโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันคือการบอกว่า 3 ครั้งที่เหลือจนจบปีเนี่ยลดทุกครั้งไม่มีครั้งไหนคงดอกเลย แล้วจะมีอยู่ครั้งหนึ่งลด 50 basis point ด้วย ถ้าไอ้นี่เป็นจริงนะ ไอ้แท่งสุดท้ายเนี่ยเป็นจริงนะ ค่อนข้างที่จะ aggressive อยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มองว่าอย่างนี้ต้องรีบลดดอกหนักกว่าเดิมอีกในระยะยาวๆเพื่อนๆมองไงฮะว่าทุกๆอย่างสัญญาณพวกนี้เขารู้กันไหมนะฮะเขารู้กันไหมนะส่วนตัวผมบอกเลยว่าเราก็ไม่รู้หรอกเขาก็บอกว่าเขาไม่คุยกันนะแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วลึกๆเขาก็ต้องคุยกันอยู่ดีนะฮะมันประเทศเดียวกันไม่คุยกันได้ยังไงแล้วการจะประกาศตัวเลข revise ตั้ง 800,000 กว่าเนี่ยทะเลอะทะล่าประกาศไม่ได้นะมันก็ต้องมีการคุยกันอยู่ว่าประกาศแล้วมันจะมีผลอะไรบ้างไหมนะฮะงั้นประกาศครั้งนี้มีผลแน่นอนนะมันต้องลดดอกแล้วแหละนะมันคือการเพิ่มความชอบธรรมในการลดดอกหนักๆหลังจากนี้หรือเปล่านะเพื่อนๆที่ติดตามสถานการณ์แล้วเทรดเนี่ยกะจังหวะให้ดีแล้วกันในอีกประมาณ 3 เดือนข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการเปลี่ยนแปลงควบคู่กับการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกานะประธานาธิบดีเรียกว่าปีนี้นี่ผันผวนพอสมควรนะทองคำยังคงเป็นที่นิยมอยู่นะถ้า sentiment ยังเป็นแบบนี้อยู่ก็หนีไปทองคำก่อนดีกว่าเพราะว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีว่ะนะฮะมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดแล้วนะเพราะว่าการจ้างงานมันค่อนข้างตกทีนี้แอบไปส่องตัวเลขในกระทรวงแรงงานนั่นเลยนะฮะไอ้ที่บอกว่าคำนวณผิดเนี่ยมันไปคำนวณผิด sector ไหนกันเยอะนะฮะเนี่ยไอ้818เนี่ยผมก็ไปแอบส่องนะบรรทัดที่เยอะที่สุดคือบรรทัดนี้ฮะ Professional and Business Services ติดลบไป 358,000 นะฮะในขณะที่ Hospitality ผิดไป 150,000 อันนี้ผิดไป 300,000 กว่า ยังมีตัวเลขที่มันผิดเยอะหน่อยเนี่ยก็แถวๆนี้นะ manufacturing ผิดไปแสนกว่า110,000แต่ที่เยอะที่สุดเนี่ยก็คือไอ้ business services เนี่ยไม่รู้มันไปผิดอะไรกันเยอะแยะตั้ง 300,000 กว่าตัวเลข ส่วนตัวผมค่อนข้างมองว่ามันจะผิดอะไรกันเยอะแยะ อันนี้คิดในใจนะ เพราะว่าตัวเลขพวกนี้มันก็ถูกรวบรวมจากหน่วยงานรัฐอะนะใครทำงานใครตกงานใครมีงานมันก็แจ้งมาแบบออนไลน์อะนะใครมันต้องจ่ายภาษีนี่รัฐบาลไม่พลาดอยู่แล้วนะเรื่องของคุณทำงานแล้วคุณต้องจ่ายภาษีอ่ะมันต้องจ่ายเงินเดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันจะไปผิดอะไรกันที8 2 8 แสนฟังแล้วก็แปลกๆ <laughs> เอาประมาณนี้กันไม่ต่ออ่ะโอเคเพราะฉะนั้นมองว่าเป็นสัญญาณแล้วกันนะยังไงเราก็ต้องเราพิสูจน์อะไรไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองต่อไปว่ามันเป็นสัญญาณว่าเดี๋ยวอาจจะมีการลดดอกเยอะๆหลังจากนี้หรือเปล่านี่คือการเพิ่มความชอบธรรมให้กับ Federal Reserve ในการลดดอกเยอะๆยาวๆกันไปทั้งหมดทั้งมวลครับส่งผลให้กับทองคำฮะแล้วก็มีสิทธิ์ก็ปิด all time high ไปแล้วก็อาจจะมีการขึ้นต่อไปไหมจุดที่ขึ้นไปแตะได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2,527 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แต่ว่าก็ขึ้นมายังขึ้นได้อีกนะบางคนบอกจะไปถึง 3,000 นะภายในปีหน้าก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะขึ้นไปได้ไหมตอนนี้ก็ขึ้นไปหนักๆรัวๆเลยปีเตอร์ชิปครับนะนักแซะบิตคอยแต่ว่าแกก็ชอบทองนะครับแกก็บอกเลยว่าทองคำเนี่ยสุดยอดแกเป็นสายเชียร์ทองอยู่แล้วนะครับแล้วก็บอกเลยว่าทองคำเนี่ยที่สุดแล้วราคาทองคำไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนนะในมุมของปีเตอร์ชิปแล้วก็บอกว่าไอสิ่งที่ทุกคนมองข้ามก็คือหุ้นของพวกเหมืองขุดทองไปไกลอีกนะในความคิดของแกยัง outperform ได้มากกว่านี้อีกนะกาวทองไม่พอนะกาวเหมืองขุดทองต่ออีกนะครับ Gold Mining เนี่ย ไปได้ยาวๆแต่แกไม่ได้พูดถึงBTC นะวันนี้แกพูดทองคำอย่างเดียวแล้วแกก็ดูมีความสุขที่ทองคำกลายเป็นจุดหนีตายของนักลงทุนนะฮะท่ามกลางกระแสเรื่องของการลดดอกเร็วๆนี้นะแล้วก็ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนะฮะประมาณนั้นแหละนะฮะเราคุยกันแบบเพื่อนคุยกันนะเราไม่ได้คุยกันอันไหนเป็นความเห็นส่วนตัวก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะนี่เป็นความเห็นส่วนตัวในข่าวมีแค่บอกว่ากระทรวงแรงงานมีการแจ้งตัวเลขผิดนะฮะต้องมี revise กันประมาณ 800,000 กว่านะครับก็ค่อนข้างเยอะอยู่ส่วนเราเป็นผู้บริโภคข่าวเนาะเป็นนักลงทุนคิดยังไงก็แล้วแต่เราแล้วก็สถานการณ์ให้ดีแล้วกันเวลาเราเทรดนะครับ